กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกทุกท่านครับ เสาร์วันหวยออกครับวันนี้ 16 พฤษภาคมครับ 2568 นะครับ มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับ เสาร์วันหวยออกนะครับ <coughs> น้องภูผาไปเอาน้ำอุ่นมากินหน่อยลูกเร็ว ไป ครับตอนนี้อยู่ในห้องนะครับทำคลิป เสาร์วันหวยออกนะครับกับน้องภูผา <coughs> เลยลูกเด้อ แม่กดน้ำหอนไว้แล้วน้องภูผาสวัสดี FC ก่อนเนี่ย เอาแล้ว ไปน้องภูผาไปมา อารมณ์ยังไม่ดีนะครับเพิ่งตื่นน้องภูผา เอาน้ำอุ่นมากินนะครับขอบคุณมากเลย ครับ <coughs> มื้อนี้เปิดเทอมนะครับน้องภูผาเปิดเทอม นะครับวันแรก เปิดเทอมวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้ก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ครับมาด่วนๆกันซองวันหวยออกคือแอดวิไลบอกนะครับถ้า เสาร์วันหวยออกเขาก็ต้องรอตัวเลขแนวทางจาก FC ใจดี นะครับ <coughs> ซองวันหวยออกนะครับ ได้มาแล้วครับงวดนี้ <coughs> สองวันหวยออก <coughs> 16ขั้นคอครับต้องขออภัยเด้อคุณพ่อคุณแม่ <coughs> ตอนนี้กำลังให้น้องผู้พาไปเอาน้ำอุ่นมาจิบนะครับ สองวันหวยออก 16 พฤษภาคมครับ 2568ซองวันหวยออกนะครับ สายนี้นะครับ สาย FC ใจดีจะเป็นบนล่างนะครับ เป็นบนล่าง คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี สรุปไปหลายสำนักแล้วนะครับตอนนี้น้องผู้พานำอุ่นมาให้แล้ว นะครับขอบคุณน้องผู้พามากๆเลย บ่ฝันบ่ ไม่ฝันโอ้น้องผู้พาบ่ฝันครับขอบคุณมากโอ้กาแฟด้วยนี่ เก่งจังเลย ไปโรงเรียนวันเดียวพรุ่งนี้ก็หยุด ไปแค่เตรียมความพร้อมเฉยๆหรอกวันนี้เพราะว่าเป็นวันศุกร์ ครับขออนุญาตจิบน้ำอุ่นกาแฟ แม่บ้านคนสวยเอามาให้นะครับ น้ำอุ่น ครับซองวันหวยออกนะครับ สำหรับสายนี้นะครับถ่าย FC เป็นขาประจำรู้ดีนะครับเพราะว่าเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างนะครับ ครับแอดวิไลเช็คเบิ่งแล้ว มีแค่3คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่จับคู่มาให้เลยแค่3คู่นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ถือว่ากำลังจะเปลี่ยนไทย จากฤดูร้อนนะครับเข้าสู่ฤดูฝน อาจจะใดกับคุณพ่อคุณแม่นะครับให้ระมัดระวัง นะครับ ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ เอาครับมาเบิ่งกันนะครับซองวันหวยออก3คู่นะครับเป็นบนล่างนะครับ เขียนตามเลย FC ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเขียนตามเลย 4 3 3 1สุดท้ายคือ17นี่คือ เช้าวันหวยออกนะครับ <coughs> ครับเมื่อวานนี้คือทางแอดวิไลนะครับได้นำเสนอตัวเลขแนวทางนะครับ ของ ก็คือ ตัวเลขที่ เช้าวันหวยออกขออภัยเขียนผิดนะครับเช้าวันหวยออกนะครับแอดวิไลก็เบอร์แล้ว นะครับเช้าวันหวยออกนะครับ ก็คือเป็นเลขแนวทางนะครับหีบศพของพ่อกล้วยที่ ทำพิธีเอากลนะครับก็คือเอาง่ายๆ <coughs> ประเพณีทางอีสานเฮานะครับก็ตัดต้นกล้วยไปนะครับ เพื่อจะทำพิธีฌาปนกิจก็คือ เพราะว่าแอดวิไลนะครับได้ไปเทพป่าไปร่วมนะครับ พี่น้องทางอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี บ้าน <coughs> ห้วยบักลำนะครับภาษาอีสานก็ว่าเอื้นว่าบ้านห้วยบักลำนะครับ ตำบลทมนางามนะครับอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีไปถวายเชิงตะกอนนะครับเตาเผาเชิงตะกอน แอดวิไลก็ได้ ไปร่วมก่อสร้างน้ำเพิ่นนะครับก็เอาให้การต้อนรับดีอยู่นะครับพี่น้องทางอำเภอโนนสะอาดอุดรเมื่อวานนี้ ไปทำพิธีเผาพ่อกล้วย นะครับก็คือตัดต้นกล้วยนะครับไปตั้งชื่อตั้งเสียง เป็นการสมมุติแต่สมมุติให้เหมือนจริงเลยนะครับ คือแอดวิไลได้บอกในคลิปแล้วเมื่อวานได้ตัวดีมาฝากนะครับ แล้วก็ปล่อยไปแล้วนะครับเพราะว่าตัวเลขแนวทางมันจะชนกันกับ ป้ายทะเบียนรถของเจ้าอาวาสนะครับที่อยู่ในวัดที่ไปทำ พิธีถวายเชิงตะกอนนะครับ ทำพิธีฌาปนกิจของพ่อกล้วยนะครับเมื่อวานนี้ ครับสำหรับซองวันหวยออกนะครับมีนะครับแค่3คู่ นะครับส่งมาให้กันแบบด่วนๆนะครับ43 31 17นะครับเป็นเสาวันหวยออกกันเลยนะครับ เป็นบนล่างนะครับสำหรับสายนี้จะเป็นบนล่างตลอดนะครับ สามารถไปบนไปล่างได้นะครับเอามาชอบพิจารณา เอามาฝาก FC ทางช่องกันนะครับเสาวันหวยออก อาจจะได้ช่วงบ่ายๆนะครับก็ให้ได้เฮน้ำกัน กับตัวเลขแนวทางนะครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ช่องวันหวยออกนะครับเอาแอดวิไลกะบ่ได้สรุป ร่วมให้เบิง มาหลายงวดแล้วเดียวนะครับ งวดหน้าแอดวิไลจะพยายามหาเวลานะครับมาสรุปร่วมให้ FC ได้เบิงกัน จากอันดับ 1 ถึงอันดับ 5 นะครับที่เขาเคยสรุปร่วมให้ FC ทางช่องได้เบิ่งกันนะครับ <coughs> ขออภัยเด้อคุณพ่อคุณแม่ <coughs> เอาครับ หลังจากที่แอดวิไลปล่อยซองวันหวยออกนะครับ มี FC ทางนครพนมส่งมานะครับอันนี้เป็นบนอย่างเดียว นะครับ มาจากนครพนมนะครับเพิ่นส่งมาให้เพิ่นก็ใส่สายา นามของเพิ่นก็คือว่าเซียนนครพนมเลยบนอย่างเดียวมีสุด3ตัวแค่สุดเดียวแล้วก็นอกนั้นก็ เป็นสุด2ตัว2สุดแค่นั้นเดียวจบจากซองวันหวยออกนะครับแอดวิไลจะ นำเสนอให้ FC ได้ติดตามกันนะครับมาเสาร์วันหวยออกกันเลย สำหรับเซียนนครพนมต่อจากซองวันหวยออกนะครับ เอาฝากแชร์ออกไปนะครับสำหรับซองวันหวยออกฝากแชร์ออกไป อาจจะได้กันให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับจกโศกมันมันลำรวยกันสู่ขู่สู่คน เบิดหนี้เบิดสินผู้บ่มีหนี้บ่มีสินก็ให้ลำลำรวยๆยิ่งๆขึ้นไป ช่วงบ่ายๆได้เฮกัน อยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ